เอดส์หรือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง คือการติดเชื้อไวรัส HIV ที่ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันร่างกายถูกทำลาย ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำลง ร่างกายอ่อนแอ และนำไปสู่การเกิดโรคแทรกซ้อน หรือโรคติดเชื้อฉวยโอกาส เราจะมีวิธีป้องกันรักษาโรคเอดส์ได้อย่างไร ติดตามได้ในเคล็ดไม่ลับสุขภาพดีกับ GPO ตอน HIV ไวรัสที่ป้องกันได้ เชื้อไวรัส HIV สามารถติดต่อจากคนสู่คนผ่านพฤติกรรมดังต่อไปนี้ การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัย การใช้เข็มฉีดยาร่วมกันกับผู้ติดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกหากมีเชื้อ HIV และไม่ได้รับยาต้านไวรัส
ดังนั้นนะคะ ถ้าเราสงสัยว่าเราจะมีความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อ เราอาจตรวจสอบเบื้องต้นได้ตนเองได้ค่ะ โดยใช้ HIV Test Kit หรือชุดทดสอบ ซึ่งจะตรวจโดยใช้น้ำลายหรือเลือดของเราเองค่ะ สามารถหาซื้อชุดทดสอบนี้นะคะ ได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ นอกจากนี้ปัจจุบันยังมีหลายหน่วยงานที่จะทำแอปพลิเคชันขึ้นมา เพื่อให้คำปรึกษา รวมทั้งสามารถจะส่งชุดทดสอบให้ตรวจสอบเบื้องต้นได้อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผลการทดสอบเป็นเพียงเบื้องต้น ดังนั้นนะคะ เราควรไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันผลอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ การป้องกันการติดเชื้อ HIV นะคะ มีหลากหลายวิธีค่ะ โดยวิธีการปัจจุบันนะคะ นิยมกันมากก็คือการใช้ถุงยางอนามัยเวลามีเพศสัมพันธ์ค่ะ วิธีการที่2นะคะ คือการหลีกเลี่ยงการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันค่ะ ส่วนวิธีการที่3นะคะ คือการป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อโดยใช้ยาค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีว่า PrEP ค่ะ PrEP นะคะ ในประเทศไทยปัจจุบันเป็นการใช้ยาสูตรผสม 2 ตัวค่ะ โดยเรารับประทานวันละ 1 เม็ดนะคะ ทุกๆวันค่ะ นอกจากการใช้ PrEP นะคะ แบบทุกวันแล้ว เรายังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ซึ่งเราเรียกว่า on demand ค่ะ สำหรับคนที่มีความเสี่ยงไม่บ่อย และว่าสามารถวางแผนล่วงหน้าได้ค่ะ โดยเราจะเริ่มรับประทานยา 2 เม็ดภายใน 2-24 ชั่วโมงก่อนมีความเสี่ยง จากนั้นนะคะ ทานวันละ 1 เม็ดต่อเนื่องกันทุกวันค่ะ ช่วงระยะเวลาที่มีความเสี่ยง และปิดท้ายอีก 2 วันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราควรใช้ PrEP นะคะ ร่วมกับการใช้ถุงยางอนามัยด้วยค่ะ เพื่อให้เกิดการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
สำหรับยาที่ใช้ในการรักษาโรคติดเชื้อไวรัส HIV/AIDS นะคะ ยาต้านไวรัสเอดส์เนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกัน โดยแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสในขั้นตอนต่างๆกัน อย่างเช่น ยับยั้งการเข้าสู่เซลล์มนุษย์ ยับยั้งการเปลี่ยนจาก RNA ของเชื้อเป็น DNA ยับยั้งการแทรกตัวเข้าไปในสาย DNA ของมนุษย์ แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสเป็นต้นค่ะ แนวทางในการรักษาโรคติดเชื้อไวรัส HIV/AIDS นะคะ จะต้องใช้ยาร่วมกัน 3 ตัวค่ะ โดยสูตรยาสูตรแรกที่แนะนำตามแนวทางการรักษาของ WHO และประเทศไทย ประกอบด้วยยากลุ่ม Nucleoside Nucleotide Reverse Transcriptase Inhibitor จำนวน 2 ตัว และ Integrase Inhibitor อีก 1 ตัวค่ะ เพราะว่าไวรัสเนี่ยสามารถเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วมาก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราก็เลยต้องใช้ยาหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยมาร่วมกันทำงานหลาย ๆ ทางค่ะ เพื่อยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสค่ะ โรคติดเชื้อไวรัส HIV AIDS ปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ดังนั้นผู้ป่วยจะต้องรับประทานยาตลอดชีวิต จึงมีการพัฒนายาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของยา ลดผลข้างเคียง และทำให้รับประทานง่ายขึ้น โดยมีแนวโน้มที่จะใช้ยาเพียง 2 ตัวในการรักษาแทนการใช้ยา 3 ตัว หรือมีการใช้ยาแบบออกฤทธิ์นานแบบ long acting สำหรับทั้งการป้องกันและการรักษาค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ซึ่งถ้าหากผู้ป่วยเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง มีวินัยในการรับประทานยา ทานยาทุกวันตรงเวลา และไม่หยุดยาโดยพลการ ถ้าหากพบผลข้างเคียง ควรรีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อให้ปรับยา หรือว่าเปลี่ยนยาให้เหมาะสมนะคะ ถ้าหากทำทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ผู้ป่วยโรคเอดส์ก็จะสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ แล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวได้ค่ะ
ปรึกษาปัญหาการใช้ยาและสุขภาพ โดยเภสัชกร ร้านยาองค์การเภสัชกรรม LINE @GPO Healthy Care